สวัสดีครับนนท์
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้กูขอเปิดไว้ดิเอ้ยไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
เข้าแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
มันชื่อ Shrimp Game นะ
โอเค
มันไม่ใช่ Squid Game นะ
ชิมเออว่ะ
ชิมเกมนะ
Shrimp Game นะครับทุกคนเกมกุ้งนะเกมกุ้ง
ใน Roblox
อยู่ข้างหลังไว้จะได้ผลัก
กับจัดจุดอนเหรอ
อย่าให้ใครมาผลักเรา
เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันเดิน้ได้อะ
นิ่งไว เออว่ะ โปรป่ะเนี่ย
ทำไมเราเดินไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวนะเผลอไปกดอัดภาพไม่เอา
ปี๊บปปี๊บปปี๊บปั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 บ
มา
เราจะเป็นคนดีนะครับ เราจะไม่ผลักใคร แต่เราจะผลักคนที่มันผลักคนอื่น
โอเค
เป็นพระเอก
ใครเป็นคนดีก็เป็นไป
<laughs>
<laughs> ไอ้ก็เลยจริงกูเด้
กูเห็นใครละแกใคร กูจะไปละแกมัน
อืม อืม
ว้าตายกันแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ทำไมตัวนั้นมันวิ่งช้าแปลกๆอะมึงดูมันดิ <laughs> ไอตัวที่อยู่ข้างล่างอะ
กูผลักมันไปแล้วมันตายเลย
ตายเลยเหรอ
อืม เออ
เฮ้ย อย่าผลักคนอื่น อย่าผลักคนอื่นเดี๋ยวกูผลักให้ <laughs> เสียวเสียว <laughs> เสียวเล็กน้อยได้ นี่เน่ เมื่อกี้มันรอดไปวะไอตัวที่กูผลักไปละ
อืม รอดผลักเข้าพอดี ต้องผลักเยอะๆโน้นอย่าให้มันมาแข่งตอนประตูม้าของเราเรามาร่วมมือกันตรงประตูม้า
<laughs> อ๋อ ต่อประตูวะ
อืม
กูเสียวไอ้กระจกกะดิไอ้ไอ้กระจกอะถ้าไม่มีใครกระโดดจะทำไงอะ
เล็กน้อย ก็นั่นแหละเห็นแก่ตัวกันนั่นแหละเดี๋ยวก็ตายกันหมดเลย
<laughs>
เฮ้ยเกมต่อไปเกมอะไร
คนดีคนดีเราเป็นคนดี
อื
<laughs> ทำไมหวยนี่มันน่ารักจัง
ม
<laughs> อะไรวะ เกมอะไรอ่ะ
อะไรวะ อ๋อแก่น้ำตาล
อ๋อ แกมตาล มึงเอาอันไหน
ไอ้วงกลมกูเอาอันที่สามได้วงกลม
มึงเอาไหน จริงปะ กูได้ดาวโอเค
เออ
กูต้องไม่ตาย
โอเค มาแล้วทุกคนแกะแกะแกะ
แสดงว่าได้ไม่เหมือนกันต่อให้ตำแหน่งเดียวกัน
อลิเลียได้ไหม
แต่มันให้ไฟแช็กมานะมันคืออะไรอ่ะ
อลิเลียเหมือนในในหนัง ทำไงอะไฟแช็ก
อ๋อต้องซื้อ
อุ้ยเสียวว่ะ
<gasps> ไอ้เหี้ยรีบไปหน่อย น้ำตาลกูล้าว
ไอ้นอน
<laughs> ไม่เอากูต้องไปลึกกว่านี้
มึงไปจิ้มโดนไอ้นี่เหรอ
เออกูไปจิ้มน้ำตาล
โดนเนื้อมัน <laughs> ไอ้เหี้ยอย่าทำกูขำ
อย่า อย่า
เข็ม
อย่ากู
เออเดี๋ยวเข็มกูโดน อย่าทำกูขำอะนนท์
ไอ้เจมอยู่ไหน
เข็มกูมันมันเสร็จแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
โคตรไว
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เดี๋ยวนี้แบบ
น้ำตาลกูล้าวไอ้สัส
เอาไฟแช็กมาทิ้งให้กูด้วยเหมือนในหนังอ่ะ
ไม่ได้
<laughs> ทำกูขำมึงเลยแล้วมึงใจเย็นอย่าทำกูขำกูจะไปจิ้มโดนแล้ว อุ้ยเหี้ยมือกูเกร็งไปหมดแล้ว
ใจเย็นดิมึงจะขำดิค่อยๆเล่นดิวะ
<laughs> กูขำ
เกมแค่แกะน้ำตาลบางโก
อุ้ยเหี้ยรอด
โอเค
อุ้ยเหี้ยรอด อุ้ยกิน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 น้ำตาล กินน้ำตาลก่อน
ชนก่อนชนชนกัน
งอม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 อืมอ้าวกูกินไปแล้ว
ชนน้ำเอ้า ชนน้ำตาล
<laughs>
กินคนเดียว
เหี้ยหัวเหน่ง
เฮ้ยเหมือนมันเอาไว้เพิ่มเลือดปะเมื่อกี้มันไอ้หลอดแดงๆข้างล่างนี่คืออะไรเลือดเหรอ
เออ
เฮ้ยมันมันเพิ่มเลือดได้ถ้าเราเก็บเอาไว้อะ
น่าจะเก็บไว้แค่เลือด เฮ้ยน่าจะเพื่อเก็บไว้
กุ้ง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 เก
นอนกันเหรอ
อุ้ยเสียงอะไร
ใช่ไหม
ไม่รู้เมื่อกี้ดังตึง
มีคนตายป่ะมีคนตายแค่สองคนเอง
มันง่ายอ่ะเกมมันง่ายอ่ะ
อิสมะกุงกุงเก อิสมะละกุงกุงเก เตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมใจ
มา มันน่าจะผูกขากันนะ
<laughs> ผูกขา
ถ้าผูกขากันนี่อย่างหา อุ้ยมันมีคนหน้าเหมือนคนเข้ามาคนนึงด้วยแต่ตัวเหลี่ยม
ไอ้กู กูเดินคนแรก
กูก็เดินคนแรกเหมือนกันเว้ย
อ้าวเหรอมันทุกคนเห็นตัวเองเป็นเป็นคนแรกหมด
เออ ใช่ ตรงนี้กูจะต้องได้ที่หนึ่ง
กูไม่ได้แข่งอยู่กับมึงนี่หว่า
เออ อ้าวมึงอยู่กับล็อตไหนอะ นี่อีกแล้ว
อันนี้เล่น
อุ้ยทีเดียวผ่านเล้ย
ไม่ได
ทีเดียวกูผ่านเลยไปแล้ว
เกม
ไปแล้ว
โอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้ว
นี่กูอาจจะต้องแรงหน่อยอุ้ยแรงไป ได้แล้วไปแล้วไปแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
นี่แน่
มาเก็บมาเก็บ
เซียนเซียน
อ๋ออย่างเซียนครับทุกคน
เล่นหมากเก็บก่อน
เกมกุ้ง
<laughs> เก็บกู
เกมกุ้ง
อันนี้เก็บเก็บ
นี่ เก็บเก็บอุ้ยอุ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
กูว่าตรงหมากเก็บมันค่อนข้าง ยากแหละ
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะอย่ากดผิดนะ
อุ้ย
ผิดเริ่มใหม่นะ
ยะ
ไม่เสียเวลาเลยนะ ผ่านแล้วกูผ่านมาเก็บแล้ว ต่อไปอะไรลูกข่าง
โหแล้วทำไมมันอยู่ต้นต้นกูจะไปกดทันได้ยังไงต้นต้นอ่ะ
ลูกข่างลูกข่าง ลูกคาง อุ้ยไม่ได้ เท่าไหร่อ่ะทุกคน มันใช้ความแรงเท่าไหร่
เหมือนทริคนี่มันไม่ใช่ว่าต้องเต็มหลอดไว้เหมือนแบบให้มันพอดีอะ เต็มหลอดก็ไม่ใช่ว่าแม่งจะดี อุ๊ยอุ๊ยมีสติก่อนแป๊บนึงนะ
หนึ่งนาที หนึ่งนาที
เหลือเฟือเหลือเฟือ
เฮ้ยได้แล้วผ่านแล้วไปเดาะแล้วครับ ไปเดาะ
อืมผ่านแล้ว
เดาะยัง
ดอกเสร็จแล้ว
เฮ้ยทำไมไวอ่ะ
แน่นอนกู ยืนหนึ่งอยู่แล้ว
มึงแข่งคนละสนามกับกูนี่หว่า
อืมกูอยู่อีกข้างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครตายเลยเกมเนี้ย
กูว่าเจอแล้วคนตายอ่ะ <laughs> กูว่ากูเจอแล้วเจมส์
ใครวะ
สนามเดียวอยู่กับกูมันมันยังไม่เสร็จเลย
กูเห็นแล้วตัวขาวๆวะ
เออ <laughs> มันดอกไม่ผ่านสักที
<laughs> ตาย
มันดอกยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ตาย มีคนปั่นลูกข่างไม่ผ่านด้วยเนอะ
เออ แม่งปั่นลูกข่างอยู่จะไหวไหมเนี่ย
มีคนตายสองคน
เรียบร้อย
เฮ้ยตายสามนี่หว่า เรียบร้อย
เอ้าอ๋อเอ้ามันมาจากไหนอะตอนแรกยังไม่เห็นมันอะ
อุ้ยเหลือสิบสี่คนตายสิบสี่คน
ทำไมเงินมันน้อยยังอ่ะ
มันตายแค่สี่คนน่ะ แหมทำให้มันเฟกๆหน่อยก็ได้ไหลลงมาเยอะๆก็ได้ไม่ต้องจำนวนคนเล่นหรอกโอ้โหพอดีแม่งห้า
กูเห็นแล้วกูไม่มีกำลังใจเล่นเลยสัตว์เงินก้อนแค่แค่เนี้ย
ห้าสิบก้อน <laughs>
ไม่ทำมาเยอะๆหน่อยวะ
โอ้โห
ไหลแบบตุ๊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 บอันนี้หล่นมาสี่ห้าก้อน
มีเกมนี้แหละ อีเดตตุงกูเก้เนี่ย ไอ้นนท์เราต้องร่วมมือกัน
โอ้ย
อยู่ด้วยกันก่อน
มึงวิ่งไปไหนอะ กูอยู่นี่ เจล
ไหน
นี่นะอยู่ข้างในเนี่ย
เดินด้วย
หมุนเร็วหมุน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 วนขวา เหมือนในหนังเออ ให้เขารู้ว่าเราเป็นคู่กัน
อืมมา จัดไป อุ้ยหมุนโคตรแรงเลย
ไอ้เหี้ยมันหมุนไวจังวะ
โคตรไวเลย
มันหมุนไวอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะกูทำไม่ได้
หมุนยังไงวะ เตรียมตัวเตรียมตัวนนท์มายืนประกอบมายืนนี่นี่นี่ตรงขอบประตูนี่ เตรียมตัว เตรียมตัว มองประตูไว้เลย
สามคนแล้วมึงหน้าแหก
มองประตูไว้เลย
<laughs> มองประตูไว้
ยังไง Two.
เจล
ทู นนท์เร็ว นนท์นนท์
ประตูอะประตู
ด่วนด่วนประตูนึงนนท์
ได้ก็ทำไมมาเร็วปิดประตู เหี้ย
อืมอืม
กูก็งงว่าทำไมประตูไม่เปิดวะไอ้เหี้ยไม่ไม่ได้เปิดตรงนั้นมันเปิดตรงนี้
อืม โอ้ย เกือบแล้วเกือบตายแล้ว
อ๋อแต่ผักนี่มันอยู่ตลอดนี่
อุ้ย อยู่ตลอดทางตาไงอุ้ยอย่าผลักกูเดี๋ยวเกิดบักกระเด็นออกไป บอกว่าอย่าผลักไงอย่าผลัก
กูยังไม่ได้ผักเลย
อย่าผลักไงนี่อุ้ย
นี่เนี่ยรังแกคนอื่น
อืมอืม
รังแกเพื่อนกันเองเอา
มีคนตายปะวะ มีแล้วตายไปสองคน
เออตายไปสอง
นี่แถวๆนี้แล้วนน
เช้า ห้องคนเดียวเนี่ยทำไง
เดี๋ยวก็ตัวใครตัวมันสิครับรออะไรอ่ะ
<laughs>
อุ้ยอย่าผลักดิ
เฮ้ยเสียหลัก
อุ้ยผลักกูเฮ้ยสาม
สาม สามยังไงดีเอ้ยได้แล้วปิด
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไม่รู้กูเข้ามาแล้วเจล
ตายแล้วเหมือนกัน อือกูก็เข้ามาแล้ว
เอ้ยครบครบป่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยครบครบของกูครบ เกือบไม่ทัน
สัตว์สามคนนี้แกกูนี่หน้าชาเลยจะเอายังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะกีคือแบบเอาตัวรอดจัดอะ คงเพื่อนไม่สนใจเลยไม่ทิ้งไม่ทิ้งแม่ง
อันนี้วะ มีคนมาร้องว่าอันนี้
โอนิจัง รู้ไหมว่าในโอนิจังมันเป็นพระนะ
ฟ้าแล้ว
<chuckles> โอ้ยไม่หมดสักทีอะ
โอ้โหจะไม่จบอีกเหรอ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะเนี่ย อันเดียวแน่เลยเจล
นนท์สักอันนึง
ไม่อยากเล่นอันนี้แล้วอย่าผลักกูเสียหลักอย่าไอ้เชี่ยดิแม่งเอาเหรอ ตังค์เป็นของกู อุ้ยเจม
เฮ้ยดูนนนนนนมา
เจม
นนมาเร็ว
เจมนั่นมึงใช่ไหมใช่ เอ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว
เฮ้ย เราต้องไปเกมต่อไปกันให้ได้
อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ด้วยกัน
อืม เฮ้ย รอดแล้วมั้งพอได้แล้วไม่
<laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอันนี้
อะไรกันนี้
มีคนตายไหม
ได้ยินเสียงคนตายมันมีสองคน
คนตายสอง
หรือว่ายังมันมันจู๊กันอยู่เหรอ
นั่นไงมีคนนอนอยู่คนนึง จุกได้ด้วยเหรอ มันมีจุดให้มันแอบได้ด้วยเหรอวะ
พอแล้ว พอแล้วมันบอกมันได้ achievement แล้วอ่ะน่าจะหมดแล้วอ่ะ
เออว่ะน่าจะหมดละ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอย่างดี <laughs> ใจจะขาดเกมเมื่อกี้
ไอ้นนท์ต่อยเกมกระจกวะเนี่ย
โอ้เกมโอ้เกมกระจอก ใครจะไปวะไอ้เหี้ยใครมันจะไปก่อนเนาะ
<chuckles> โอ้ยเหี้ยเกมกระจก
มึงรู้ได้ไง มึงมึงมีเส้นสายเหรอ
ไม่รู้ เดา
ขี้โกงเหรอ
เดา เกมอะไรอ่ะ อีกละกึ่งคูเก
นี่ไง ไอสัตว์เอ้ย
ไอสัตว์เอ๋ย
เราต้องทำยังไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มีคนกระโดด
มันมีอะไรอะ Grass Taser อ๋อดูสีเหรอ ดูยังไงอะ
มึงซื้อมาเหรอ
ไม่รู้เออกูมีอะ
ลองดูดิ
อ๋อ
อ๋อมันช่วยกันดูไปได้
อ๋อมันช่วยกันดูได้ ถ้ามันให้ผักมาแล้วมึงเอ้ย
อุ้ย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 อันนี้มันดูให้ อุ้ยมันมีคนใจดีดูให้ ดูกันใหญ่เลย
ไหน
นี่ไงมันบอกแล้วว่าทำเสร็จแล้ว
ไม่ใช่มันน่าจะแบบว่า
โอเค
I'm done โอ้ยอ๋อ อ๋อมันใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งเจมส์มันหมดแล้ว
มา จิบหายแล้ว มันต้องช่วยกันใช้เว้ย
เออมันต้องช่วยกันใช้ผัดกันใช้ ชิบหายแล้ว
ใครมีอีกอ่ะกูไม่ได้ซื้อมาด้วย
กูก็ไม่ได้ซื้อ
<chuckles>
ไปเจมส์เรามันเป็นผู้นำทางการเสี่ยงเสี่ยงดวง
อ่ะจัดไปหนึ่งอ่ะมึงโดดไปก่อน <laughs>
<laughs> มึงก็ไปก่อนดี เอ้ย
อืมพี่ อืม
วัดดวงอะตานี้กูก็ได้อะ
กูแล้ว
ฝั่งนี้แล้วกัน
มึงขายบ้างไหม
เอ้ยได้ได้ได้
อ่ะต่อไปกู
เดี๋ยวตามมึงอะ <laughs>
<laughs>
เนี่ยแล้วก็มีเดี๋ยวพวกเห็นแก่ตัวเหี้ย
นอน
สัตว์พวกกะโหลกเออ
กูตาย
กูอะของจริง
<chuckles> ไอ้นนท์มึงต้องทำให้ได้
ไปแล้วไอ้เหี้ย
วิ่รอด เจะจะถึงแล้วนนท์
โกหน้ามึงอะไอสัตว์มึงไม่เดินเลย ทำไมกูต้องนำตลอดด้วยอะอ่ะเดี๋ยวอะกูจะยืนอยู่เงี้ยกูวัดใจได้อยู่แล้วปะ
<chuckles>
ไอสัตว์นิสัยไม่ดีจะให้คนอื่นโก
กูตาย <chuckles>
กูไม่ไป
ไปดิเหี้ย
ตายแม่งกันแต่นั่นแหละตายแม่งกันหมดนั่นแหละอะ
อืม
ไม่กูไม่ไป
<chuckles>
มึงนิสัยเสียใส่กูมา
เหี้ย
มึงให้กูนำไม่ดอนแคร์
เร็วๆ กูตายแล้วเออไป ไปดิผัดกันผัดกันหล่นดิวะ
เออเฮีย
อันนี้มันมีซองสวย สวย สวยงาม ซอง
ไอ้เจมส์ตาย
อ้าวส่องแล้วยังตาย
สอง
ส่องแล้ว
สองยังไงของ
<chuckles> ส่องแล้วโดดไปตาย
สองยังไงของมัน เอ้ยเอ้ยกระโดดพลาดเล็กน้อย
อุ้ยรอดแล้วนนท์ อุ้ยเกือบหมดเวลาอยู่แล้ว
กูว่ามันน่าจะตกเพราะว่าคนมันขึ้นมาแล้วแล้วไอ้เจมส์ตายอ่ะ
เกมสุดท้ายเกมอะไรอ่ะชักเขยอ
หรอ อันนี้มันเรียงตามภาค้
โอ
ภาคหนึ่งกับภาคสองปนกัน
สู้ๆเขานนท์เอาให้ได้
อุ้ย
ดูมันให้กดรัวๆหรือไงวะ
กด spacebar มันจะมีแถบเขียว
เฮ้ยเฮ้ย นนท์ห้ามล่วงห้ามล่วง เฮ้ยไอ้นนท์ <laughs> ไหวหรือเปล่า
ๆมัน <laughs> มันมาไม่ทีอะมันมาช้ากูพยายามอยู่
ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
กูพลาดกูพลาดกูพลาด
เว้ย นนท์อย่าพลาด
เอ้ยพลาดอีกแล้ว
ฝั่งนู้นมันจะหล่นแล้ว ฝั่งนู้นมันจะหล่นแล้วหล่นไปคนนึงแล้ว <laughs> หล่นไปคนนึงแล้ว
แล้ว
มันหล่นไปคนนึงแล้ว
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
มันเหลือแค่สองคน มันจะหล่นแล้วอีกคนนึงไปแล้วเหลือคนเดียว ตาย ตาย อุ้ยมันสู้สุดใจเลยไปแล้ว เหลือสามคนแล้ว ตั้งมอสตูดาคาอาราธามา มาโบโก อะไรของมันวะ
<laughs> กูก็ไม่รู้ ไม่รู้มันพูดอะไรของมัน
เฮ้ยอะไรอ่ะน้องเล่นไงอ่ะ
เกมอ๋อไอ้ไอ้นี่แน่เลยเกมลูกแก้ว
ไม่ใช่เกมสุดท้ายแล้วในสควิดเกม
โอ้โหเล่นไม่เป็นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องวิ่งอะไรของมันอ่ะ ต้องวิ่งต่อยกันอะไรของมันอ่ะ นนต่อยมัน
อะไรมันให้ทำอะไรอ่ะ
สู้กับมันดิ
เอามันไม่ได้เล่นเหมือนเหมือนเหมือนในหนังเหรอ
สู้กัน
ผู้ตรวจราชการลับ
ผู้ตรวจการ
มันต้องต่อยกัน
<laughs> เป็นผู้ตรวจการกูเป็นผู้ตรวจการอืมอืม
ต้องสู้กัน นี่มึงน่าจะเก็บคุกกี้ไปกินวันหลังนี่ได้ละ
ผู้ตรวจการลับ เออ ตรวจการลับ
อืม
ผู้ตรวจการลับผู้ตรวจการลับ
สู้มันให้ได้
อืม อืม
ให้มันต่อยกันเองไว้ก่อนอันนั้นมันมันมัน อันนั้นมันจะไม่ยอมต่อย เลือดมึงจะหมดยังเนี่ย
จะหมดแล้ว
<laughs> อย่าใจแข็งนักสิ
นี่นะ
ข้างหลังเข้า
ต่อยยังไงอะทำไมมันต่อยมันไม่เจ็บเลย
เออมันต่อยกันเอง เจ็บแต่ว่ามันกั้นใจกันอยู่ทำเป็นไม่เจ็บกันอยู่
กูจะตายเจกูจะตายทีเดียว
นั่นแหละ อย่าเพิ่งดิเอ้า
อี
แทนที่จะรอมันต่อยกันก่อนมันก็รีบ โธ
โอ้โหมันทีเดีย่วเองเหรอ
เออ
เฮ้ยเราใจร้อนเกิน
เรียบร้อยเฮียอยากเป็นคนดีเป็นไงเพ้งกระจกแตกร่วงไปก่อนใครเขาเลย